ไม่เหมือนกันน้องวันบินเหรอเธอคือให้ตาโกทางเธอ วีซ่าหนึ่งใจความ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ สู่ช่อง YouTube คนินทรฟู้ดโดย CP ครับ วันนี้มาอัปเดตหน้าร้านของเราครับกับวันที่ 27 พฤศจิกาครับ กับ วันเสาร์ที่เงียบเหงาอีกเช่นเคยครับ
ที่มันรู้
ถือว่าเงียบเหงามากครับวันนี้เนาะ
แต่บองเธออย่างไร
บรรยากาศเงียบๆครับ
เธอน่ะ
สินค้าของเราช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับด้านหน้าก็จะมีแต่กล้วยหอมจอมซนเนี่ยนะฮะ กล้วยหอมสวยๆครับผม
ยัวบาคม
กล้วยหอมสวยๆของพวกเรา
เธอนะเธอนะ
มาที่คนหนึ่งแล้ว
ไปแค่
มาช่วยจับไข่กันเนอะ
ไปไหมทำไมไป ใช่ไหม
กล้วยหอมแล้วก็ด้านในก็มี เช่นเคยครับเครื่องปรุงรสครับผมด้านนี้ก็คือเครื่องปรุงรสครับพวกซอส แล้วก็ซอสหอยเต้าเจี้ยวซีอิ๊วขาวปลาร้าครับ แล้วก็ น้ำมันพืชครับน้ำจิ้มครับอยู่ด้านนี้ฮะนี่อยู่ชั้นนี้ฮะ อยู่ฝั่งนี้ครับผม ก็ถือว่าครบครันเรื่องของ น้ำจิ้มครับพวกเรามีหมดเนาะ น้ำมันพืชน้ำจิ้มมันถ่ายไม่ได้เนาะ ฝั่งนี้ครับผมเนาะ น้ำปลาร้า ซอสหอยซอสเขียวซอสน้ำตาลครับซีอิ๊วขาวเล็กใหญ่โอ้โหมีทุกอย่างเลยครับ ดูด้านนี้ครับผมเนาะ กับสินค้าประเภทเครื่องครัวครับผมแล้วก็เรื่องของ อะไร ลูกค้ารู้ดีกว่าเราครับลูกค้าไม่พูดครับ <laughs> แล้วก็ด้านนี้ครับถ้วยถังกะละมังหม้อครับมีหมดครับตาหลิวมีดทุกชนิดทุกยี่ห้อครับ ชอบอันเล็กอันใหญ่มาได้เลยครับจัดให้ครับผมเนาะ ถ้วยเมลามีนครับมีหลายๆขนาดครับขนาดเล็กขนาดใหญ่ครับจานครับถ้วยออเดิร์ฟเราก็มีครับ ถ้วยเปลเราก็มีครับจานเปล ร้านนี้ขายทุกอย่างครับผมเนาะ ขายสารพัดขายครับ แล้วก็ขยับมาด้านนี้ก็เนี่ย แก้วครับไม่มีแก้วรินเหล้ามาหาเราครับผมแก้วน้ำครับ ช้อนครับ โหสารพัดมีดครับเนี่ยตะหลิวทัพพีมีอยู่นี่หมดครับ จะไปวัดไปวาก็แวะมาหาเรานะครับถ้าไม่มีเนาะนี่ฮะที่ เขาเรียกอะไรกันรู้นี่ ไหนๆเนาะเขาเรียกอะไรครับลืมไปแล้วครับ เอาไปใช้ <laughs> ลูกค้ามองหน้าครับเนาะ ด้านนี้ก็มีครับ เรื่องของ น้ำก๋วยเตี๋ยวครับโอ้ครับสมัยใหม่ครับน้ำก๋วยเตี๋ยวแบบ เข้มข้นครับ มีรสเนื้อครับ รสหมูครับรสไก่ครับ สมัยใหม่แล้วไม่ต้องจะไปต้มให้ลำบากต้องเคี่ยวให้ลำบากครับมีสินค้าครบครันครับเข้ามานี่ พวกเราเนี่ยพร้อมทุกอย่างครับ นี่ฮะรสดีชูรสครับน้ำตาลทรายขาวทรายแดง เรามีหมดทุกอย่างครับผมเนาะสินค้าพวกเรานี่มีครบครันครับ เข้ามาแล้ว ซื้อหมูซื้อไก่แล้วยังได้สินค้าตัวอื่นอีกครับนะฮะ แล้วก็หันมาด้านนี้ครับ ก็มีแต่คุยซ้ำๆนะครับเนาะ ด้านนี้ก็จะมีไอติมครับสินค้าขายดีสินค้าหลอกเด็กครับหลอกเด็กหลอกผู้ใหญ่มาต้อง เจอเอเต้ก่อนเนาะ สินค้าขายดีครับ อยากให้ดูมุมใหม่ กับพวกเราที่ตกแต่งร้านใหม่ครับนี่ฮะดูที่ผนังสิครับ หมูสามชั้นสไลด์ฮะปีกปลายปีกไก่เครื่องในเป็นไฟ รูปภาพสวยงามครับให้ลูกค้าได้เห็นโอ้โห สวยงามจริงๆครับ แล้วก็สินค้าตัวชูโรงของเราก็เช่นเคยครับ หมูบดครับ สดสะอาดบดทุกวันครับ บดทุกวันจริงๆครับพวกเราไม่มีค้างสต็อกครับเพราะว่าเราขายดี บดเราขายหมดแน่นอนนะมีทั้งบดละเอียดบดหยาบครับราคา ถูกจริงๆครับ80 บาทครับกำไรไม่เอาครับเอาหน้าครับผมเนาะขายเอาหน้าช่วงนี้ ขายเอาหน้าเอาตาเพราะคู่แข่งเยอะเหลือเกิน เนาะ แล้วก็ด้านนี้ฮะสินค้าที่พวกเราจัดโปรโมชั่นครับก็จะเป็นเรื่องของเนื้อหมูฮะ เนื้อแดงครับเนื้อแดงของ CP ครับมีทั้งเนื้อแดงสันคอเนื้อแดงตรงสะโพกตรงไหล่ครับ120 บาทครับช่วงนี้หมูแพงแต่เราขายถูกครับนี่ฮะ พวกเราขายถูกจริงๆครับตรงนี้เนาะลูกค้าเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้ครับเนาะ ตู้นี้เป็นตู้ไก่ครับ ตู้ไก่ครับมีทั้งอกไก่ ไก่บดเครื่องในไก่ครับ มีสารพัดไก่ฮะ ไม่เอาของนั่นหรอนี่ของใหม่หรอ ของไอ้นั้นที่มาวานเนี่ย เอาไป แล้ว นี่ทางด้านนี้ก็จะเป็นปีกไก่ BL มีทุกอย่างครับตรงนี้เนาะ สินค้าพวกเราก็จะมีครบครันครับชิ้นส่วนที่เป็นอะไหล่ของหมูครับมีทุกอย่างครับเนี่ยอย่างหมูเนื้อสันเราขายถูกๆครับ150 บาทครับสันนอกครับสะโพกหมู CP ครับขาย140 บาทครับ เราดูไส้นะครับไส้น่ากินมากครับของ CP ครับไส้ขมครับผมโอ้โหน่ากินมากๆเลยครับผมเนาะ ก็สินค้าทางด้านนี้ ไปเช็ดได้แล้วเนี่ยให้สะอาดสะอาดเช็ดได้เด้อเนี่ย ทำความสะอาดได้เด้อ พนักงานว่าหนาวแล้วครับ มันหนาวตรงไหนครับ หนาวตรงไม่มีคู่หรือเปล่าหนาวออกสื่อครับ พูดคำว่าหนาวออกมาสื่อนี่ก็แสดงแปลกๆนะนี่มีไหมนี่ เอาละลายเทไประวังเด้อ ทางด้านนี้ก็มีสินค้าที่เป็นแพ็คครับเป็นสินค้าพวกเป็นไฟเครื่องในต้ม แซ่บครับมีหมดครับฝั่งนี้ให้ดูเนี่ย สินค้าของเรามากมายเหลือเกินครับผมมีหนวดกุ้งหนวดหมึกเนาะโอ้มีกุ้งต้มครับแล้วก็หนวดหมึก แล้วก็มี นี่ฮะเฟรนช์ฟราย หมึกวงหมึกบ้างครับโอ้โหสินค้าของเบตาโก CP ครับอยู่ด้านนี้แพ็คสะอาดสะอ้านครับนี่ฮะสินค้าทะเลอยู่กับเราครับผมเนาะ ทะเลอยู่กับเราเลย นี่ ให้ดูครับพวกเราก็จะ present เรื่อยๆครับ หา สินค้ามาขายครับหาสินค้าที่มีคุณภาพมาขายให้ มาบริการลูกค้าของเราครับ สินค้าช่วงนี้ก็เป็นสินค้าละลายครับละลายเพื่อที่จะได้ขายครับเนาะ อันนี้ FM อันนี้เคี่ยวได้แล้วนี่อยู่ไม่มีสิทธิ์ได้ขายแล้วนี่ เอาไปละลายน้ำหน่อยได้นี่แกะออก อยู่สีสันไม่สวยงามเราจัดการออกขายให้หมดครับเนาะอันนี้ครับพวกเรามาให้ดู บรรยากาศของเราครับร้านของเรา ทีมงานคนินทรฟู้ดโดย CP ครับ ให้ชมบรรยากาศแล้วก็บรรยากาศของร้านแล้วก็ สินค้าในร้านพวกเราครับที่พวกเราเตรียมมาให้ เพื่อนๆ FC พวกเราได้มาชมกันครับว่าพวกเรามีอะไรบ้างเนาะ ก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยครับพูดไปทุกๆวันครับพูดไปครับเพื่อที่จะน่าสวัสดีครับนี่ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้ว สวัสดีครับนี่ลูกค้าเรา ก็อยากได้อะไรก็บอกทีมงานได้เลยเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับคนินทรฟู้ดโดย CP ครับ พวกเราก็จะพยายามทำคลิปแล้วก็อยากลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชม บ่อยๆที่สุดครับผมเนาะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราครับกับทีมงานคนินทรฟู้ดโดย CP ครับสวัสดีครับ